ที่ควรบูชา บุคคลที่ควรบูชาคือ บุคคลที่มีคุณความดีควรค่าแก่การระลึกนึกถึง และยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตาม
1. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นบัณฑิตที่ประเสริฐสุดในโลก ทรงไว้ด้วยพระปัญญาคุณ พระบรมวิสุทธิ 2. พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ 3. พระมหากษัตริย์ผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม
4. บิดามารดาและญาติผู้ใหญ่ที่มีความประพฤติ 5. ครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถความประพฤติดี
6. ผู้บังคับบัญชาที่มีความประพฤติดีตั้งอยู่ในธรรม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปขอเชิญรับชมการแสดงได้เลยค่ะ